เรื่องจริงผ่านจอ
คุณผู้ชมเคยขับรถอยู่ดีๆแล้วเจออุบัติเหตุต่อหน้าต่อตาไหมครับ เรื่องจริงเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่นิ่งเฉยต่อเหตุการณ์ฉุกเฉินที่อยู่ตรงหน้าและพวกเขาก็ทำสิ่งดีๆที่น่ายกย่องเยี่ยงฮีโร่เลยก็ว่าได้เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมๆกันครับ
ลงไปตามมัน
วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาได้เกิดเหตุรถยนต์เก๋งเฉี่ยวชนกับรถจักรยานยนต์ ทำให้รถจักรยานยนต์ติดอยู่ใต้ท้องรถก่อนจะถูกลากไปไกลหลายสิบเมตรบริเวณช่วงกิโลเมตรที่ สิบแปด ถนนบางนาตราดขาออก
จอดจอด จอด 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 จอดผมก็ขับรถมาเห็น คนยืนมุงกัน ผมก็คิดว่าต้องมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแน่ผมก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย ถ่ายวิดีโอไว้แล้วก็มาเจอ รถเก๋งกำลังคล่อม รถมอเตอร์ไซค์อยู่ ผมก็ถ่าย แล้วทีนี้ท่าไม่ดี คือเหมือนเขาจะหนี
ทำงานอยู่ไงแต่เห็นรถมันวิ่งมาแล้วคนก็ยืนดูเยอะไงพอเรามายืนดูก็เห็นมอไซค์อยู่ใต้ท้องรถ เราก็ไม่รู้ว่ารถมันลากมายังไง เห็นนะเขาถอยหลังมา
เขาขี่รถ ข้ามมอเตอร์ไซค์มาแล้วก็เลี้ยวเข้าปั๊มมุ่งหน้าไปทางชลบุรี ผมก็เลย ขับตาม
เมื่อเห็นรถยนต์กำลังพยายามจะขับหลบหนีคุณภัควัฒน์ ปานน้อยหรือคุณนกจึงขับรถตามไปทันที โดยสัญชาตญาณบอกให้เขาทำในสิ่งที่เขาไม่กล้าทำมาก่อน ในขณะนั้นคุณนกไม่ได้คำนึงถึงความอันตรายแม้แต่น้อยเขาคิดเพียงแต่ว่าอย่างน้อยก็ได้บันทึกภาพคลิปวิดีโอเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจและคู่กรณี
พอขับตามไปปุ๊บดูท่าแล้วมันมีความอันตรายแฟนผมก็บอกว่าไม่ไม่ให้ตาม ผมก็เลย ทิ้งแฟนไว้ ทิ้งแฟนไว้ให้ลงให้ลงไว้แล้วก็ผมก็ขี่ตามไป จอด คนนี้ แฟนลงก่อนลงก่อน ลงก่อน
หลังจากขับตามไปหลายกิโลเมตรรถยนต์คันดังกล่าวก็ไม่มีทีท่าจะยอมจอดแต่อย่างใดแต่กลับพยายามขับเร่งความเร็วหนีคุณนกต่อไปเรื่อยๆ
ก็ช่วงจังหวะนั้นมันเป็น รถติดช่วงยูเทิร์นนะครับ แล้วมันมีรถ หกล้อพอดีผมก็เลยให้พี่หกล้อเขาช่วยดักไว้
จอด จอด จอดจอด จอด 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 พี่ดัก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  จอด จอด จอดเอ้มึงก็ชิดซ้ายดิ
ตอนนั้นเขาทำท่าจะไม่จอด ผมก็เลย เปิดประตูแล้วก็ตะโกนใส่เขา
เขาว่าไงบ้าง
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวจอดจอดจอด แล้วเขาก็เรียบ ชิดซ้าย ผมก็ถามเขาว่าทำไม ชนแล้วไม่จอด ทำไมถึงชนแล้วหนี ทำไมไม่ ยอมลงมาดูว่าคนเจ็บเขาเป็นยังไงบ้าง
ในที่สุดคนขับรถยนต์คันดังกล่าวก็ต้องจนมุม ทางทีมงานได้ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ตำรวจมาว่าก่อนที่รถยนต์คันดังกล่าวจะขับหลบหนีมานั้นได้ขับเฉี่ยวชนกับรถจักรยานยนต์ซึ่งรถทั้งสองคันได้ขับย้อนสอนมาทั้งคู่ส่วนคนขับรถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
ใช่ ใช่ใช่ แฟนก็
สุดท้ายทั้งคู่
ไม่ให้ทำ
จึงตกลงชดใช้ค่าเสียหายกันเป็นที่เรียบร้อย
แฟนก็สะกิดบอกน้องอย่าตามอย่าตามอันตราย
เราเคยเห็นแบบย้อนศรแล้วชนกันอย่างนี้บ้างไหม
เพิ่งเคยเห็นนะส่วนใหญ่ก็เกี่ยวกันล้มกันไม่ไม่ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ มอไซค์ด้วยกัน แต่เคสนี้เป็นรถเก๋ง ย้อนมาด้วยกัน
ถนนบางนาตราดช่วงกิโลเมตรที่ สิบแปด ขาออกมักจะมีรถจักรยานยนต์ในพื้นที่ขับย้อนสอนกันอยู่เป็นประจำ เนื่องจากที่กลับรถจุดถัดไปอยู่ค่อนข้างไกลหลายคนจึงลักไก่ขับย้อนสอนกันโดยลืมคำนึงถึงกฎจราจรและความปลอดภัยของผู้อื่นและตนเอง ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้เกิดจากความเคยชิน และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของอุบัติเหตุทั้งหมด
ขับรถก็ขอให้มีสติเรื่องการขับรถย้อนสอนก็มันค่อนข้างอันตราย ทางดีๆขับตามกฎจราจรดีกว่า
เหตุการณ์ในครั้งนั้นสัญชาตญาณและสถานการณ์ทำให้คุณนกกลายเป็นฮีโร่บนท้องถนนทำในสิ่งที่หลายคนไม่กล้าทำแต่ถือว่าโชคดีมากครับที่รถยนต์คันนั้นไม่ได้พกอาวุธมาด้วย และถ้าใครเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ต้องประเมินสถานการณ์กันก่อนนะครับว่าควรจะทำอย่างไรไม่เช่นนั้นคุณอาจจะไม่โชคดีแบบนี้ก็ได้
เขาดูรายการเราไปอ่ะ พี่คุณจะแนะนำเขายังไง
ก็ ไม่ควรทำตามอย่างยิ่งเลยครับเพราะว่า คนก่อเหตุไม่รู้ว่าเขาพกปืนพกมีดอะไรมาบ้าง วันนั้นที่ผมทำไปเพราะว่า อยากช่วยเขา แต่ว่า นึกถึงชีวิตของตัวเองไว้ก่อนดีกว่าครับ ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจดีกว่าครับ
เรื่องจริงผ่านจอ